เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fortune OX กันนะครับ มาดูกันว่าพี่วัวของเราเนี่ยจะได้กำไรกันเท่าไหร่นะครับ ผมกด bet ที่ 280 นะครับ auto หมุนไปแล้ว 50 รอบ มาดูกันเลยครับ เฮ้ย big win มาครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าแตกถึง 7,000 บาทครับผม แต่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้เพิ่งเริ่มเล่นเองนะครับเนี่ย เกมนี้ปังครับคุณผู้ชมครับ ขนาดกดแค่รอบแรกเองนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อเลยนะครับ แตกมาอีก 560 บาทครับผม เกมนี้เล่นช่วงนี้โคตรคุ้มเลยครับ ต้องมาเล่นกันแล้วนะครับผม เฮ้ย คูณ 10หรอ จะได้หรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็มาแตกให้เรานะฮะ แถมยังแตกไม้เรื่อยๆอีกแบบนี้ ผมละชอบเกมนี้จังเลยครับ ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมฮะ มาแล้ว นั่นไงล่ะ big win มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม จะได้เท่าไหร่กันนะ จะได้มากกว่าครั้งก่อนหรือเปล่า 6,160 บาทครับผม ได้มาน้อยกว่าครั้งก่อนนิดนึงครับ แตกบ่อยแตกหนักจริงๆครับเกมนี้ วัวทองจะโดนไหม ไม่โดนแฮะ เสียดายครับ ถ้าโดดมันจะดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะฮะ โอ้แต่ว่าเกมนี้เล่นได้ง่ายจริงนะแตกหนักมากครับคุณผู้ชมฮะ แค่รอบแรก big win ก็มา ตอนนี้มันยังพอมีให้แตกให้เห็นอยู่บ้างนะครับ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ ก่อนที่กำไรของเราจะหมดไปนะครับ งั้นผมขอพอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม